สวัสดีครับผมพบกับหนุ่มพลัดถิ่นแดนอิสานครับวันนี้เราจะมาทำกุ้งคั่วพริกเกลือกันนะครับผมมีกุ้งสดนะครับตามใจชอบครับผม มีน้ำตาลทรายนะครับผมเกลือครับพริกไทยป่นนะครับ กระเทียมสับนะครับผม ต้นหอมครับแล้วก็พริกขี้หนูสับนะครับผมง่ายๆครับผมกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับ จะเป็นกับแกล้มหรือจะเป็น กับข้าวทานเล่นก็ได้นะครับผมไปดูวิธีทำเลยครับ โอเคครับมาลงมือผัดเลยนะครับผม ใส่น้ำมันนิดนึงครับ กระเทียมครับกระเทียมสับครับ เจียวให้หอมครับ เจียวให้หอมแป๊บหนึ่งครับผม ตามด้วยกุ้งนะครับตามด้วยกุ้งสดนะครับ ตามใจชอบนะครับกุ้ง ตามใจชอบแล้วกุ้งครับผมง่ายๆครับ แล้วก็พริกนะครับผมพริกขี้หนูนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ คั่วจนกุ้งสุกนะครับ ฉุนมากแล้วครับได้กลิ่นฉุนมากเลยครับผม พริกกับกระเทียมนะครับผม ต่อไปปรุงนะครับผม น้ำตาลทรายนิดนึงครับ ตามใจชอบนะครับรสชาติ พริกไทยป่นนะครับเพิ่มความเผ็ดนะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้ครับเกลือนะครับผมตัวหลักนะครับเกลือครับ ไม่ต้องเค็มมากนะครับใส่นิดหนึ่งพอให้รู้รสชาติครับ สุดท้ายนะครับง่ายๆครับต้นหอมซอยนะครับใส่ไปเลยครับ โอเคนะครับ ดูนะครับง่ายๆครับผม เตรียมพร้อม จานเสิร์ฟนะครับ โอเคครับได้แล้วครับผมพร้อมเสิร์ฟนะครับ โอเคครับผมได้แล้วครับพร้อมเสิร์ฟนะครับ ครับผมได้แล้วครับผมกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับผมง่ายๆครับผม โอเคครับผมได้แล้วครับผมกุ้งคั่วพริกเกลือนะครับผม ง่ายๆครับผมจะเป็นกับแกล้มหรือจะทานกับข้าวนะครับทานเล่นก็ได้นะครับผม ลองทำดูนะครับง่ายๆครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับผม เพื่อจะมีคลิปใหม่ๆคอยติดตามนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม